ไข่ครับไข่แล้วนี่เริ่มไข่แล้ว ปลา8-9 เดือน ตัวนี้จะเป็นปลาค้างบ่อ เล็กๆนี่จะเป็นปลาค้างบ่อ
พัน
ปลาค้างบ่อ
โอ้ มีปลา
นี่ครับ ใหญ่ๆกันเลยใหญ่กันเลย มาดูปลาหมอใหญ่ๆกัน นี่ครับ หมอใหญ่ๆไปชั่งกันให้ดูสดๆเลยครับ ชั่งให้ดูกันเลย นี่ครับตัวเดียวนะครับผม ปลาตัวเดียวนะครับ8 ขีดเกือบ9 ขีดเอ้ย8 ขีดนะครับผม ปลาตัวเดียว8 ขีดนะครับผม ประมาณ7-8 ขีดนะครับผมต่อตัวครับ ความยิ่งใหญ่นะครับของปลาหมอ ใบโพผสมเวียดนามนะครับ ใหญ่ยักษ์ ใหญ่ทุกตัว ว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพาะไปต้องรอรุ้นถ้าติดก็อีก1 เดือนครับได้เจอกันครับลูกปลา นี่ครับ
มีน้ำหา
นี่ตัวยาวๆนี่จะเป็นตัวผู้นะครับความ ตัวผู้จะยาวนะครับ ตัวเมียจะอ้วนใหญ่ นี่ โอ้ ใหญ่ทุกตัวใหญ่ทุกตัว สบาย
ใส่แล้ว
ไข่แล้วครับเริ่มไข่แล้ว นี่ ไข่ครับนี่ตัวนี้ไข่ ใหญ่มาก
เอาอันนี้มันมาออกมา
เอานั่นออกที่ตะเกียบ
ตัวนี้ก็ลูกพันธุ์ถ้าเลี้ยงประมาณ5 เดือนก็จะได้อยู่2 ตัวโล2 ตัวโลได้แน่นอนครับ สวัสดีครับวันนี้ครับจะพามาดูปลาหมอยักษ์กันครับผม เป็นปลาหมอใบโพผสมเวียดนามนะครับผมวันนี้จะพามาดูความใหญ่นะครับผมแล้วก็มาดูนะครับมาเช็ค กันว่าไข่ใหญ่พร้อม สมบูรณ์ พร้อมที่จะขยายพันธุ์หรือยังนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ่อนักเกียรตินะครับนักเกียรติก็ประสบการณ์การเพาะปลาก็ไม่ต่ำกว่า40 ปีนะครับผมนักเกียรติกันน้อยนะครับผมก็เป็นมือดีนะครับผม เป็นคนที่เพาะปลาให้ผมเองนะครับผมได้ปลามาก็ คัดพัฒนาสายพันธุ์มาก็มาให้ท่านนะครับผมเพาะให้นะครับผมเพราะว่าผมงานเยอะนะครับผมไม่มีเวลาเพาะพันธุ์นะครับผม ก็จะมีน้านี่แหละครับผมที่จะเพาะให้นะครับผม บ่อเล็กๆอย่างนี้ครับก็ มาใส่ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับผมเพราะว่าง่ายในการจับนะครับผมไวด้วยนะครับผมแล้วก็เลี้ยงลูกปลาก็เลี้ยงได้นะครับอย่างเช่นบ่อนี้นะครับผมบ่อเล็กแค่นี้ก็เลี้ยงปลาได้ครับผม เป็นปลาใหม่นะครับผม ปลาอายุ 8-9 เดือนนะครับผมปลาอายุ 8-9 เดือนนี้ไข่เขาจะสมบูรณ์นะครับผมไข่เขาจะสมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันครับผมว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนครับผม ขึ้นมาแล้วครับตัวหนึ่ง ไปแล้ว วันนี้ก็จะมีปลาเก่าค้างอยู่นะครับผม
เยอะ กลางมัน
จะมีปลาเก่าที่ค้างอยู่เพราะว่าเราปล่อยเป็นจะทำพ่อแม่พันธุ์ปล่อยปลาใหญ่อยู่แล้วก็เลย ไม่ได้ล้างบ่อให้สะอาดนะครับผม
ตายหมดเหลือกี่ตัวได้พอเอ้ย
อ๋อ ดู
ตายหลายตัวว่ะ
เหมือนกับปลานิลนะครับผม
นี่หอยอะไร
นี่ครับ หมอใบโพผสมเวียดนาม ตัวละ 7-8 ขีด จะมีตัวละ1 กิโลไหม ใหญ่มาก เต็มหน้าจอ
นี่ตัวนี้ยิ่งใหญ่ ไป
ตัวยิ่งใหญ่ครับ
ไข่หรือว่า
ไข่ยัง
โอ้ย
มาเช็คดูกันว่านะครับว่าไข่ใหญ่ไข่สมบูรณ์ยังพร้อมที่จะเพาะพันธุ์ยังผม อู้คู่แบบนี้
หอยไม่ออกอ่ะ
แต่ปลาใหญ่ยังต้องใส่ถุงมือนะครับปลาหมอครับ
ขึ้นไปนี่ต้น
นี่ครับ
ระวังเหยียบไปด้วย
ใหญ่ทุกตัว ใหญ่ทุกตัว
ขึ้นมาข้างบนแล้ว จับใส่ถัง
มันก็ใหญ่แล้ว อ๋อไข่แล้วนี่ครับเนาะ
ใส่ไข่แล้ว
ไข่แล้วไข่แล้วนี่ตัวนี้ไข่แล้วท้องอุ้มๆครับ
ไข่แล้วอุ่มๆเลย
ท้องอุ้มๆไข่แล้ว
ไข่อยู่แต่ยังไข่ไม่ดีหรอกใหญ่ได้
ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
โอ้ยเข้าหน้า
นี่ไข่แล้วครับตัวนี้ก็ไข่นี่ครับท้องอุ้มๆ แต่ไข่ยังไม่เต็มยังไม่สมบูรณ์ นะครับไข่นั่นก็ไข่นะครับนี่ตัวไข่
เนี่ยปลาค้าง
อ๋ออันนี้ปลาค้างบ่อ ปลาค้างบ่อนะครับ
ไปโผ ทำอย่างนี้นี่เนี่ย
ไข่ครับไข่แล้วนี่เริ่มไข่แล้ว ปลา 8-9 เดือน ตัวนี้จะเป็นปลาค้างบ่อ เล็กๆนี่จะเป็นปลาค้างบ่อ ปลาค้างบ่อ
โอ้ ปลา
นี่ครับ ใหญ่ๆกันเลยใหญ่กันเลย
อืม
ก็ต้องรอลุ้นว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพาะไปต้องรอลุ้นถ้าติดก็อีก1 เดือนครับได้เจอกันครับลูกปลา นี่ครับ
มีน้ำหา
นี่ตัวยาวๆนี่จะเป็นตัวผู้นะครับความตัวผู้จะยาวนะครับ ตัวเมียจะอ้วนใหญ่ นี่ โอ้ ใหญ่ทุกตัวใหญ่ทุกตัว สบาย
ไข่แล้ว
ไข่แล้วครับเริ่มไข่แล้ว นี่ ไข่ครับนี่ตัวนี้ไข่ ตัวนี้ใหญ่มาก
เอาอันนี้มันมาออกมา
เอานั่นออกที่ตะเกียบ
ตัวนี้ก็ลูกพันธุ์ถ้าเลี้ยงประมาณ5 เดือนก็จะได้อยู่2 ตัวโล2 ตัวโลได้แน่นอนครับ มาดูปลาหมอใหญ่ๆกัน นี่ครับ หมอใหญ่ๆ
อืม
ไปชั่งกันให้ดูสดๆเลยครับ ชั่งให้ดูกันเลย นี่ครับตัวเดียวนะครับผม ปลาตัวเดียวนะครับ8 ขีดเกือบ9 ขีดเอ้ย8 ขีดนะครับผม ปลาตัวเดียว8 ขีดนะครับผม ประมาณ7-8 ขีดนะครับผมต่อตัวครับ ความยิ่งใหญ่นะครับของปลาหมอ ใบโพผสมเวียดนามนะครับ ใหญ่ยักษ์ ใหญ่ทุกตัว
ใหญ่จริง7 กิโล
อืม
7 กิโล
ไปชั่งอีกตัว หนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัว ตัวนี้6 ขีดนะครับผม8 เดือน9 เดือน6 7 ขีด8 ขีดต่อตัว
ทำตัวที่หมดยัง กระดาษมันตายมีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่
นี่ครับตัวนี้7 ขีดครึ่งครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับพาทุกท่านมาดูครับเดี๋ยวจะเอาไปลงกันครับผม เตรียมเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ลูกพันธุ์นะครับผมเดือนหน้า พร้อมครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ